ผิดฟอร์มหนักไปนะ เผยสถิติสุดแย่ของเอ็มบัปเป้หลังยังเท้าบอดณปัจจุบันนี้ เอาละยังไงงานนี้ 5 ดีลในการย้ายทีมที่น่าจับตามองก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง มั่วหรือแม่นนะรอชมเบอร์สั้นฟันธงศึกสกอร์แดงเดือดแมนยูปะทะกับด้านของฝั่งลิเวอร์พูล เอาละยังไงลิเวอร์พูลปล่อยไบเซติกซบซัสบวกสัญญาแบบยืมตัวก็พอแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของฝั่งทางออฟต้านะฮะระบุถึงผลงานอันย่ำแย่ของเอ็มบัปเป้หลังจากที่ยังทำประตูในลาลิก้าให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดไม่ได้เลยโดยการนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของเรอัลมาดริดถือว่าเป็นนักเตะที่มีโอกาสในการยิงมากที่สุดในบรรดา 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปในช่วงซีซั่นนี้รวมถึงมีความต่างระหว่างจำนวนประตูที่ทำได้จริงกับค่ามาตรฐานความน่าจะเป็นของประตูหรือว่า Expected Goal แย่ที่สุดด้วยตามการรายงานของออปต้าสื่อด้านของสื่อชื่อดัง โดยการนี้เอ็มบัปเป้เพิ่งจะหมดสัญญากับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ย้ายไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดแบบฟรีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งตอนแรกหลายคนก็เชื่อว่าเกมรุกของเรอัลมาดริดจะโหดขึ้นไปอีกนิดเมื่อพิจารณาถึงการที่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงหลายช่วงซีซั่นก่อนในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะจนถึงตอนนี้เอ็มบัปเป้ยังทำประตูในลาลิก้าไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวจากการลงเล่นเป็นตัวจริง3นัดที่ผ่านมาโดยเกมล่าสุดเรอัลมาดริดทำได้เพียงแค่ออกไปเสมอกับลาสพาลมัส 1-1 เท่านั้นทำให้ตอนนี้พวกเขามีเพียง5แต้มจากทั้งหมด3นัดทั้งนี้จนถึงตอนนี้เอ็มบัปเป้ถือว่ามีโอกาสยิงไปแล้วมากถึง17ครั้งมากกว่าทุกคนใน5ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปซะอีกที่จริงแล้วลูกยิงของเขานั้นดูน่าจะเป็นประตูสูงเลยนะจนมีค่าความน่าจะเป็นประตูอยู่ที่ประมาณ 1.8 ด้วยแต่ว่าสุดท้ายเขากลับยังทำประตูจริงๆไม่ได้ซะเลย จนทำให้ตัวเลขด้านนี้อยู่ที่ประมาณ -1.8 โดยมันถือเป็นตัวเลขที่เลวร้ายที่สุดประจำฤดูกาลนี้หากนับเฉพาะ 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปในครั้งนี้เช่นเดียวกันสำหรับความน่าจะเป็นของประตูนั้นจะประเมินว่าจังหวะการยิงแต่ละครั้งโอกาสเป็นประตูสูงแค่ไหนซึ่งจะพิจารณาจากหลายปัจจัยอย่างเช่นระยะห่างระหว่างจุดที่ยิงกับประตูและมุมของลูกยิงเป็นต้น เอาละยังไงงานนี้ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าต้องมีดินเบอร์ดีลแบบ panic buy รวมถึงบิ๊กดีลที่ลากมายาวนานจนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายโดยบิ๊กดีลแรกของตลาดรอบนี้คงจะหนีไม่พ้นเอ็มบัปเป้ที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ย้ายไปยังเรอัลมาดริดตามความฝันส่วนในพรีเมียร์ลีกการย้ายทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็คือฮูเลียน อัลวาเรสที่อำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดด้วยเหตุผลที่อยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แฟนบอลนิยมมากที่สุด เพราะงั้นการย้ายแต่ละครั้งในการ รับการจับตาเป็นพิเศษ เพราะงั้น 5 ลิสต์ต่อไปนี้จึงมีแข้งพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลย เริ่มที่บราฮิมสเตอร์ลิง โดยงานนี้เป็นไปได้สูงที่บราฮิมจะย้ายออกจากทางด้านของเชลซีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะสิ้นสุดลงหลังจากที่เอนโชมาเรสกายืนยันว่าอดีตแนวรุกแมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นจะต้องหาสโมสรใหม่ มีการรายงานข่าวว่าแมนยูกำลังเจรจาเพื่อจะดึงตัวสเตอร์ลิงให้ในดีลสลับขั้วกับทางด้านของเจดอนซานโชซึ่งเกิดขึ้นจริงและก็ทำให้ดาวเตะ19 ปีรายนี้ได้ย้ายตามความฝันของเขาว่าเคยยอมรับว่าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงตั้งแต่ยังเด็กโดยอุปสรรคสำคัญของสเตอร์ลิงคือค่าเหนื่อยของเขาเพราะปัจจุบันรับอยู่ที่มากกว่า 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มากที่สุดของสโมสรเชลซีเลยทีเดียว ถ้าหากเขาอยากยอมย้ายนะฮะแน่นอนว่าจำเป็นต้องลดค่าจ้างจำนวนมาก แต่หากไม่ย้ายตอนนี้ก็จะถูกดองจนถึงเดือนมกราคมเป็นอย่างน้อยแน่นอน คนต่อมาก็จะเป็นจาดอนซานโช สำหรับจาดอนซานโชเองนั้นตอนนี้เขามี3 choice ให้เลือกคือย้ายไปเชลซี ย้ายไปจูเวนตุสหรืออยู่กับแมนยูต่อไปในดีลในการย้ายไปที่เชลซีนั้นเป็นดีลสลับขั้วกับสเตอร์ลิงซึ่งทั้งสองทีมก็กำลังพูดคุยกันในเวลานี้ แต่ต้องเป็นเงื่อนไขที่ปีศาจแดงต้องการเท่านั้นแม้ว่าทั้งสองนักเตะจะเปิดกว้างย้ายสวนทางกันแล้วก็ตามทีสื่อจากฝรั่งเศสอ้างว่าจูเวนตุสกับแมนยูบรรลุข้อตกลงในดีลนี้กับซานโชแล้ว แต่ว่าสื่ออิตาลีสวนทางและตอนนี้ดีลอยู่ในสถานการณ์ standby แต่ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอในขณะนี้ ต่อมาก็จะเป็นไอแวนโทนี่ ไอแวนโทนี่คือผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อาจจะโดนหรือว่าได้สวมเสื้อของเชลซีก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง โดยก่อนหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็ไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้ เนื่องจากว่าโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยอมรับนะครับว่ามีความสนใจจากสโมสรอื่นในขณะนี้ โดยการที่โทนี่ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายออกจากด้านของ G-Tech Community Stadium มานานกว่า 1 ปีแล้ว และซัมเมอร์นี้นี่แหละครับที่เขาอาจจะได้ย้ายทีม ชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ แต่มันก็เสี่ยงที่พวกเขาจะเสียนักเตะแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้านอกจากนี้โทนี่เองนั้นยังได้รับความสนใจจากทางด้านของอาร์เซนอล แมนยู และก็ซาอุดิอาระเบีย ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งโจโกเมส โดยกันนี้เมื่อพิจารณาจากบทบาทของโจโกเมสภายใต้การคุมทีมของเจเกนครอปเมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นเป็นนานมากถึง 51 นัด รวมทุกรายการในหลากหลายตำแหน่ง และเขาคนนี้อาจคาดหวังว่าจะมีบทบาทที่มากขึ้นในยุคของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ แต่ได้ก็ตามโกเมสยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลมิหนำซ้ำนะฮะยังไร้ชื่อในนัดเปิดฤดูกาลที่ทีมเอาชนะอีสวิททาวน์ไปได้ 2-0 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย นิวคาสเซิลให้ความสนใจโดยมีการรายงานก่อนหน้านี้แล้วว่ามีสาริกาดงเปิดกว้างสลับขั้วกับแอนโทนีการาดอนแต่ดิวก็ล่มไปกระนั้นการย้ายของโกเมสก็ยังคงมีโอกาสอยู่ไม่แน่นะว่าเขาอาจจะได้รับการติดต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยมีคริสตัลพาเลซและก็แอสตันวิลล่าให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายคีแรนชิปเปีย โดยคีแรนทิปเปียเพิ่งประกาศนะฮะอำลาทีมชาติอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและก็ตกเป็นข่าวนะฮะอย่างหนักว่าพร้อมจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหลังโดนเมินใช้งาน 2 เกมแรกในครั้งนี้ โดยทริปเปียถูกติโน่ บริฟาเมนโตแย่งตำแหน่งในเวลานี้แถมยังสูญเสียบทบาทกัปตันทีมให้กับบรูโน่ กิมาไรชในครั้งนี้กันอีกครั้งโดยทริปเปียถูกติโน่ บริฟาเมนโตแย่งตำแหน่งในเวลานี้แถมยังสูญเสียบทบาทกัปตันทีมให้กับบรูโน่ กิมาไรชอีกด้วยกระนั้นเชื่อได้เลยนะว่าการตัดสินใจอยากจะย้ายทีมของเขานั้นมาจากเรื่องของโอกาสในการลงสนามที่มากกว่าดาวเตะในวัย 33 ปีรายนี้ได้ลงตัวจริงในเกมคาราบาวคัพที่นิวคาสเซิลเอาชนะจุดโทษนอตติงแฮมฟอเรสต์วันพุธที่ผ่านมาแต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวให้กับทางด้านของริฟาเบนโตลงไปแทนอีกครั้งเอเวอร์ตันตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจแม้ว่าเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์อยากจะเก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกต่อไปในครั้งนี้ก็ตามที พอล เมอร์สันอดีตแข้งดังที่ผันตัวเป็นกูรูลูกหนังวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของผลสกอร์ในศึกแดงเดือดหนแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่แมนยูจะเปิดบ้านรับมือกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ 22 วันอาทิตย์ที่ถึงนี้ในเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ้าเกมที่แล้วแมนยูเสมอกับไบรตันพวกเขาคงจะไม่มีปัญหาจากเกมเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มผมว่าพวกเขาเล่นได้ดีนะแต่ว่าตอนนี้กลับต้องเผชิญหน้ากับความกดดันมหาศาลและอาจจะรับมือกับด้านของสถานการณ์นี้ได้ยากยิ่งลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตผมชอบที่พวกเขาเซ็นสัญญาเฟเดริโก เกียซ่าด้วยราคาเพียงแค่ 11 ล้านปอนด์ถือเป็นดีลที่ดีเป็นอย่างมากเทนนิสเดอร์อาร์โนแสดงอาการหงุดหงิดใจอย่างเห็นได้ชัดเจนเมื่อเกมที่แล้วแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขาตามจริงแล้วผมชอบเขาที่จะมีอาการแบบนั้นมันเป็นทัศนคติ ชั้นนำที่ทุกคนควรจะมีพวกเขาต้องการจะลงเล่นทุกนาทีเพื่อทีมอีกคนที่อยากจะพูดถึงคือมาคัส แรชฟอร์ดเขาต้องการยิงประตูในเกมกับฟูแล่มและก็แสดงให้เห็นว่าเขาทำได้ดีที่สุดในครั้งนี้แม้ว่าเขาจะไม่เต็มที่แล้วก็ตามทีในช่วงเวลานี้ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญเขาต้องการ 1-2 ประตูเพื่อจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแม้ลิเวอร์พูลจะฟอร์มร้อนแรงแต่ผมคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์ 2-2 ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีประตูเกิดขึ้นผมแทบรอไม่ไหวอยากเห็นแล้วว่าเกมวันอาทิตย์นี้ในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร อะไรยังไงทัพหงแดงปล่อยมิดฟิลด์ดาวรุ่งไปค้าแข้งกับลีกออสเตรียนะโดยลิเวอร์พูลปล่อยสเตฟานไบเซติกกองกลางดาวรุ่งย้ายไปร่วมทีมเรดบูลซัลซ์บวกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้มิดฟิลด์วัย 19 ปีมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนแทบจะไม่ได้ลงสนามตลอดฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มีบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจเช่นกันแต่ว่าสุดท้ายเป็นทีมของเป๊ป เรนเดอร์อดีตมือขวาของเจเกนครอปที่ผันตัวไปรับบทเป็นกุนซือที่จะรับไปดูแลต่อในฤดูกาลนี้ทางนี้บายเซติกเองนั้นก็อยากที่จะร่วมงานกับเรนเดอร์กันอีกครั้ง เขาจะได้เล่นกับบ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งอีกคนที่เพิ่งย้ายจากท่านของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ